มากกว่า พี่ยังทำมันไม่มาก พี่ยังทำมันไม่ได้มากมากกว่า มันก็เลยยังไปไม่ เหนื่อยมันก็จะนั่งเพราะตัวพี่อ่ะ มันคนคนเดียวไง เพราะพี่ไม่นึกถึงใครไง พี่เอาตัวเองรอดอ่ะ พี่เหนื่อยพี่ก็นั่งไงพี่เหนื่อยพี่ก็พักไง เพราะพี่ไม่เคยเห็นกับใครไง ยากหน่อยก็ไม่เอาแล้ว ยากหน่อยก็ไม่ทำ ยากหน่อยก็ไม่ลุย แอดไม่ติดก็โทษแอดโทษพี่มาร์คโทษนั่นโทษนี่ยกเว้นโทษตัวเอง การตลาด0 บาทพี่ทำกันหรือยังวันนี้โพสต์กี่โพสต์ โพสต์แรกโพสต์ถึงเรื่องอะไร วันนี้โพสต์ถึงดีไอคอนกี่ครั้ง ไปสร้างตัวเองใน TikTok หรือยัง ทำช่อง YouTube หรือยัง ทำช่อง IG หรือยัง Facebook วันหนึ่งอะโพสต์ได้ถึง5 ครั้งไหมหรือว่าด่าแต่ลูกด่าแต่ผัว หรือว่าแอบแชร์เรื่องนู้นเรื่องนี้มา แต่เรื่องของตัวเองไม่ได้แชร์เลยไม่ได้ขายไลฟ์สไตล์ความเป็นแม่ค้าไม่ได้ขายความเป็นตัวตนไม่ได้ขายดีไอคอนเลย มาบอกหนึ่ง แล้วมาบอกว่าอยากสำเร็จ วันนี้เราบอกกับตัวเอง ว่าเรา อยากจะสำเร็จเพื่อใคร ให้พี่ย้อนกลับไปหาคนที่พี่รักมากที่สุด แล้วพี่จะมีแรงให้กับพวกเขา พี่จะไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเลย ถ้าคนคนนั้นเขายังกินไม่อิ่มนอนไม่หลับ ถ้าคนคนนั้นเขายัง ไม่มีชีวิตที่สุขสบาย พี่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะนั่งพัก แต่ถ้าพี่ยังเห็นแก่ตัว พี่ก็ทำในแบบของพี่ต่อไป แต่ถ้าวันนี้
ฮัลโหล
พี่บอกกับหนูว่าพี่กำลังทำเพื่อคนที่พี่รักอยู่ หนูเอาใจช่วย
ได้ได้ได้
ไม่ว่าปัญหาอะไรไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ข้าวว่า
ถ้าพี่นึกถึงคนที่พี่รัก
ได้ซื้อมาไป
พี่จะผ่านมันไปได้ทุกครั้ง
เอาอย่างเข้าไป
เหมือนหนูเลย หนูโคตรท้อเลยในวันที่ลูกทีม
ลาบ ไปกินลาบมาได้ก็เผ็ด
แตก ในวันลูกทีมที่ลูกทีมเขาไม่เอาด้วย ในวันที่ไม่มีใครเห็นด้วยกับหนูหนูโคตรท้อเลย
เป็นอันนี้ได้ก็ บะน้อยยัดไส้
แต่มันท้อไม่ได้
ไส้
เพราะพ่อแม่หนูยังทำงานหนักอยู่เลย
เออไม่ได ซดน้ำได้ไง
แล้ววันนี้สิ่งที่หนูเลือกที่จะก้าวข้ามมานั่นก็คือความเหนื่อยในตัวหนู แล้วก็เอาความสำเร็จไปฝากพ่อแม่ ปัจจุบันพ่อแม่ไม่ต้องทำมาหากินแล้วค่ะพี่ อยู่บ้านเฉยๆค่ะ ให้อยู่บ้านเฉยๆแล้ว อยากจะไปไหนไป ซื้อรถไฟฟ้าให้ขี่รถในหมู่บ้าน อยากไปวัดไปวัด อยากไปเที่ยวสวนไปเที่ยวสวน อยากกินอะไรไปกิน อยากซื้ออะไรซื้อ พี่อยากมีโอกาสแบบนี้ไหม หนูไม่ได้มาอวดร่ำอวดรวย แต่หนูกำลังบอกว่าก็หนูลำบากมาก่อนพวกพี่ไง หนูถึงรู้ว่าหนูลำบาก ความลำบากมันเป็นยังไง แล้วหนูกล้าแลกมันมา วันนี้หนูได้ในสิ่งที่หนูต้องการหมดแล้วค่ะพี่ หนูยังขยันอยู่เลย หนูยังทำมากอยู่เลย เปลี่ยนได้ไหมคะ เปลี่ยนเป็นคนใหม่กันได้ไหมคะห้องนี้ ได้ไหมคะ เปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้ไหมคะ เปลี่ยนเป็นคนที่ดีขึ้นได้ไหมคะ จากวันนี้ไปเราจะไม่มีข้ออ้างใดๆกับชีวิตเราอีกได้ไหมคะ อย่าบอกหนูนะว่าทำไม่เป็น โอ๊ยก็พี่ทำไม่เป็น พี่โพสไม่เป็นน่ะ ก็ไปก๊อปปี้ดิ โอ๊ยพี่ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรอ่ะ พี่ไม่รู้ว่าพี่จะโพสอะไรดีอ่ะ พี่ไม่มีแคปชั่นเลยอ่ะ caption of the day เยอะแยะ โอ๊ยวันนี้พี่ ไม่รู้จะไปเอาตรงไหนดีอ่ะ ก็ไปหาแม่ทีมไง แม่ทีมที่เขาสำเร็จอ่ะ เอาก็เป็นไอดอลสักคนนึง ก๊อปเขามา แล้วก็มาแปลงเป็นคำพูดของตัวเองสักหน่อย ไม่ใช่ก๊อปเข้ามาทั้งรุ่น ก็มาโพสต์ วันนี้ลง story หรือยัง เรื่องราวของการเปิด dealer เอาภาพไปลง story กันหรือยัง ถ้ายัง ก็แค่ทำ ไม่ต้องไปโทษฟ้าโทษดินอยู่ค่ะ ไม่ต้องไปโทษฟ้าโทษดิน ทำทุกอย่างเท่าที่เราจะทำได้ ลุยทุกอย่างเท่าที่เราจะลุยได้ แล้วเอาเป้าหมายของคนที่เรารักไว้เป็นหลัก แล้วเราจะทำมันไปอย่างที่ไม่รู้จักเหน็ดรู้จักเหนื่อย หนูไม่รู้ว่าจะพูดยังไง แต่วันนี้ถ้าพี่ไม่ได้ทำตอนนี้ พี่ก็จะไม่มีโอกาสได้เติบโต ถ้าวันนี้ ปีหน้าบริษัทจะหมื่นล้าน ตอนนี้บริษัท 4,000 ล้านแล้ว ถ้าเกิดบริษัทจะหมื่นล้านปีหน้า บริษัทจะหมื่นล้านปีหน้า หมายความว่าพวกพี่ต้องมี skill ในการทำงานออนไลน์มากขึ้นเพื่อที่จะรองรับการเติบโตของบริษัท มากขึ้น ขยันนะพี่ ลุยนะพี่ แล้วพี่จะรวย หนูบอกได้เลยว่าบางคนก็อาจจะบอกว่าโอ๊ยชีวิตตอนนี้ฉันก็ไม่ได้ต้องการอะไรรวยมากมายหรอกฉันก็แค่ต้องการพอดีพอดี พอดีพอดีแล้วแบบต้องมากระเบียดกระเสียดจ่ายเงินค่ามดค่าหมอทำไง ไม่เป็นไรหรอกฉันอยู่อย่างนี้ฉันก็อยู่ได้ เองอะอยู่คนเดียวได้ แต่ครอบครัวเองจะอยู่ยังไง พ่อแม่จะอยู่ยังไงลูกเต้าจะอยู่ยังไงลำพังตัวเองอะรอด แต่ไอคนที่เรารักมันไม่รอด ถ้าอยากให้ทุกคนมันรอดไปกับเรามันก็เริ่มที่ตัวเราไง เราคือจุดศูนย์กลางเราคือคนที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เราคือคนที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ พี่ต้องกล้าที่จะแลก พี่ต้องกล้าที่จะลุย พี่ดูชีวิตหนูเป็นตัวอย่างเลยนะหนูเอาหนี้มาปลดหนี้นะ หนูมาจากติดลบนะมาจากแม่ค้าตลาดนัดนะ วันนี้หนูกลับมานั่งขายของในดิไอคอนจนสามารถส่งพ่อส่งแม่ได้แล้วนะ มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วนะพี่ไม่อยากได้กันเหรอ พี่ไม่อยากเอาเหรอ นี่คงจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่พวกพี่พอจะตัดสินใจได้ หนูไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้พี่บอกให้พี่รู้ว่าโปรโมชั่นการเป็น founder ที่นี่มันคุ้มค่ามาก หนูแค่อยากให้พี่เอากลับไปคิดว่าขนาดหนูเปิดแล้วเปิดอีกเปิดแล้วเปิดอีกหนูก็เปิดเพราะหนูเห็นถึงความคุ้มค่าที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ในอนาคต หนูไม่มีลูกค่ะหนูทำไว้เพื่อบ้านพักคนชราของหนู วันหนึ่งไม่มีใครเลี้ยงหนูแต่หนูมีเงิน หนูมีเงินที่จะจ้างคนมาเช็ดตูดเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้หนู ดังนั้นหาไว้ก่อนค่ะพี่ มีเวลาตอนนี้หาไว้ก่อนหาไว้เยอะๆ พอตอนแก่เราจะไม่เป็นภาระใคร แล้วพี่ไม่ต้องคาดหวังนะว่าลูกเขาจะมาดูแลเราเหมือนอย่างที่เราดูแลพ่อแม่เรามา เด็กสมัยใหม่ไม่เหมือนเด็กสมัยพวกเรานะคะจำไว้เลยอย่าคาดหวังกับพวกเขาแล้วพี่จะไม่เสียใจ หนูบอกได้เลยว่าทุกวันนี้เวลาหนูเจอพี่สะใภ้หนูพี่ชายหนูจะพูดเลยบอกว่ามึงอย่าคาดหวังกับลูกมึงให้มันมากนะ เขาก็มีชีวิตของเขาเราเลี้ยงเขาได้แค่ตัว ทำไว้เถอะค่ะ อายุตอนเกษียณเราจะได้ไม่ลำบาก ทำไว้เถอะค่ะ วันนี้เรายังพอมีแรง รีบทำไว้ รีบทำไว้เยอะๆรีบสำเร็จเยอะๆคนข้างหลังมีรอใช้เงินกับพี่อยู่ ถึงตอนนั้นเขาจะไม่เลี้ยงเราเราก็มีเงินเลี้ยงตัวเองแล้วค่ะ ถึงตอนนั้นเราเกษียณ เราก็ไม่ต้องเดือดร้อนใคร ไหนใครอยากจะเป็นเกษียณสำราญบ้าง พิมพ์คำว่าเกษียณสำราญมาให้หน่อย ใครอยากเป็นคนเกษียณสำราญบ้าง เกษียณสำราญมาให้หน่อยค่ะ ช่วยพิมพ์มาหน่อย ช่วยพิมพ์มาหน่อยค่ะ เกษียณสำราญมาค่ะ เราจะเป็นคนเกษียณสำราญไปด้วยกัน แค่นี้เอง นี่แหละค่ะ โฉมหน้าผู้ที่จะแก่ไปกับหนูนะ ได้ไหมคะ นี่ใช่ไหม โฉมหน้าคนที่จะแก่ไปพร้อมกับหนูแบบสำราญ รื่นเริง แล้วเราก็จะเป็นอีกหนึ่งคนในยุคแรกๆที่จะส่งต่อความสำเร็จจากรุ่นสู่รุ่น รุ่นสู่รุ่น ถ้าวันนี้เราสำเร็จเราก็ส่งต่อไปเรื่อยๆ ส่งต่อไปเรื่อยๆ ทำได้ไหมคะ คุณภาพชีวิตของคนที่เขาตามเรามา ถ้าวันนี้พี่ทำแล้วสำเร็จ แล้วพี่พาผู้คนให้เขาสำเร็จมีชีวิตที่ดีขึ้น อันนั้นน่ะคือความสุขที่มันแบบยั่งยืนโคตรๆเลยนะ แต่วันนี้พี่ต้องพาตัวเองสำเร็จก่อนได้ไหมคะ พาตัวเองสำเร็จก่อนได้ไหมคะ บอกหน่อยได้ไหมคะว่าวันนี้ใครบ้างที่อยาก FD ใครบ้างอยากเป็น FD พิมพ์คำว่า FD มาค่ะ ใครอยากเป็น FD พิมพ์คำว่า FD มาค่ะ พิมพ์คำว่า FD มาค่ะ สุดยอดค่ะ ห้องนี้นะคะ ถ้าพี่เป็น FD กันหมด หนูเชื่อ 100% เลย มันจะมีโก มีแกลน มีแพลตินัมเกิดขึ้น แล้วมันจะมีมนุษย์เงินแสน มนุษย์เงินล้านเกิดขึ้น ถ้าวันนี้พี่จะเอา มันไม่มีอะไรมาหยุดพี่หรอกค่ะ ถ้าพี่มองว่าตรงนี้เป็นปัญหาเรื่องเงิน พี่จำหนูไว้นะ หนูเอาหนี้มาปลดหนี้ แล้ว founder มันจะมีให้พี่ชั่วลูกชั่วหลานตลอดชีวิตของพี่ พี่คิดเหรอว่าสินค้าพวกนี้ บอสก็ขายเรื่อยๆ มันมีกำไรทุกปีอยู่แล้ว พี่ดูสิคะ กูต้า เดือนมีนาเขาจะได้กันเท่าไหร่ แล้วใครที่คิดว่าฉันอยากเป็นแล้วฉันต้องเป็นให้ทันวันที่1ถึงวันที่10ช่วยกด599ให้เปิ้ลหน่อยค่ะ ใครบ้างคะที่ฉันตั้งใจแล้วฉันจะต้องเป็น founder ให้ได้ วันที่1ถึงวันที่10ไปค่ะพี่ หนูจะกลับมา celebrate ห้องนี้อีกครั้งหนึ่งในฐานะเป็น guest ให้พวกพี่ ใครที่ตัดสินใจเป็น founder แล้ว อย่าลืมไปบอกเปิ้ลหน้าเฟซหน่อยนะ ไปบอกเปิ้ลที่หน้าเฟซหน่อยได้ไหม ไปบอกเปิ้ลที่inbox ก็ได้ค่ะ inbox ในเฟซก็ได้นะ ไปบอกเปิ้ลบอกว่า แม่เปิ้ลครับ ผมเป็น founder แล้วนะ ช่วยไปส่ง ข้อความไปให้หน่อย ช่วยไปส่งข้อความให้หน่อยผมเป็น founder แล้วนะครับ แล้ว พอหลังวันที่10ถ้าห้องนี้เชิญมาอีกเดี๋ยวเรามาช่วยกันวางแผน ขึ้นตำแหน่ง Gold Grand Platinum Presidential ใครเอาไม่เอาใครเอาด้วยกันไหมคะใครเอาด้วยกันพิมพ์คำว่าเอามาค่ะ เอาค่ะไปค่ะไปค่ะสุดยอดมากๆค่ะสุดยอดมากๆค่ะสุดยอดมากๆค่ะทุกคนค่ะวันนี้จริงๆแล้วอ่ะพี่แอนตั้งใจเชิญเปิ้ลมาสอน IG นะแต่เปิ้ลจะบอกพี่แบบนี้ IG อ่ะหนูมาสอนพี่เมื่อไหร่ก็ได้ แต่วันนี้เรื่องการเป็น founder สำคัญและเร่งด่วนที่สุดหนูถึงต้องรีบมาพูดหนูเกริ่นนำชีวิตหนูมาทั้งหมดหนูกำลังจะสอนให้พวกพี่รู้ว่าถ้าพี่อยากได้พี่ต้องอยากเท่ากับแลก อยากเท่ากับแลก เมื่อพี่มีความอยากแล้วพี่กล้าแลกพี่จะได้มันมาทุกอย่างค่ะหนูตั้งใจเอามาสอนพวกพี่ตั้งใจมาบอกพวกพี่อย่าว่าหนูสอนเลยนะหนูเอามาแนะนำพวกพี่ดีกว่า วันนี้110กว่าคน แรงดีไม่มีตกกันสักคนเลยอยู่กับเปิ้ลตลอดแล้วห้องนี้พลังงานสูงมากถามปุ๊บตอบปั๊บถามปั๊บตอบปุ๊บ มีโอกาสจะกลับมาอีกแน่นอนค่ะมีโอกาสจะกลับมาอีกแน่นอนเปิ้ลเชื่อเหลือเกินนะคะว่าจะมีหลายคนที่ตัดสินใจเป็น FD แล้วก็ไปบอกเปิ้ลใน inbox ไหนใครรับปากว่าจะไปแจ้งเปิ้ลใน inbox Facebook คะ ไหนใครรับปากช่วยพิมพ์ชื่อมาหน่อยค่ะ ช่วยพิมพ์ชื่อมาหน่อยค่ะ ช่วยพิมพ์ชื่อมาหน่อยค่ะว่าจะไปบอกเปิ้ลใน Facebook ว่าแม่ พี่เป็นแล้วนะแม่พี่เปิด founder แล้วนะแม่ลุยไปด้วยกันนะแม่สอนหนูนะพี่ไปกดติดตามหนูไว้ได้นะพี่ไปกดติดตามหนูไว้ได้เลยเสร็จแล้วนะคะถ้าวันไหนที่พี่โพสต์ไม่พี่ไม่รู้จะโพสต์อะไรพี่ไปก๊อปปี้หนูได้เลยพี่ไปก๊อปปี้เลยพี่ไม่ต้องก๊อปปี้อะไรเลยพี่รู้เลยพอพี่รู้เลยว่าหนูจะโพสต์อะไรปุ๊บใช่ไหมพี่ก็แค่มาเอารูปที่พี่มีอะค่ะเอาไปโพสต์ ให้มันเป็นเรื่องเนื้อเรื่องมันสัมพันธ์กัน วันนี้พี่คิดอะไรไม่ออกพี่ไปดูหนูโพสต์ก็ได้ ดูไลฟ์สไตล์หนูบ้างก็ได้ ว่าหนูทำยังไงทำไมหนูถึงสร้างตัวตน บางทีมันคิดอะไรไม่ออก บางทีอะไรมันคิดอะไรไม่ออกหนูรู้เมื่อก่อนหนูเนี่ยนักก๊อปเลยหนูก๊อปแม่ฝนหนูก๊อปแม่บ๊อบมาตลอด หนูถึงรู้ไงว่าบางทีเราทำไม่เป็นอ่ะเราก็ต้องไป เขาเรียกว่าอะไร ไปก๊อปปี้คนสำเร็จอ่ะ มันก็แค่ก๊อปปี้อ่ะพี่แอนบอกพี่แอนก๊อปปี้ประจำเลย เนี่ยไปก๊อปปี้มันได้เลยหนูก็จะมีอะไรแบบเฟี้ยวๆของหนูไปลงไปเถอะพี่ <coughs> เรียกยอดไลค์เรียกยอดคนคอมเมนต์เยอะๆถ้าพี่เรียกยอดไลค์ยอดคอมเมนต์เยอะๆมันก็จะเริ่มมีคนมาสนใจในตัวเราสุดท้ายอะค่ะเดี๋ยวการตลาด0 บาทพี่มันจะเริ่มโผล่มาหาพี่เองดังนั้นเราต้องทำทุกทางนะวางตัวให้ วางตัวให้เป็นเหมือนต้นแบบนะคะทำทุกวันทำสม่ำเสมอโพสทุกวันนะคะ ad ก็ยิงโพสก็โพสนะคะลุยไปด้วยกันนะคะแล้วเปิ้ลเชื่อว่าห้องนี้เนี่ยจะมีใครหลายคนที่สำเร็จไปพร้อมๆกับเปิ้ลแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเรียนรู้กันอีกว่าเราจะตั้งเป้าหมายไปในทิศทางไหนเนาะสำหรับวันนี้นะคะดีใจมากๆที่ทางพี่แอนแล้วก็พี่ใจดีเนาะเชิญให้เปิ้ลมาแบ่งปันมันอาจจะไม่ได้ตรงจุดที่ทุกคนคาดหวังไว้แต่สิ่งหนึ่งที่เปิ้ลตั้งใจมาให้ห้องนี้นั่นก็คือความจริงใจนั่นก็คือพลังงานดีๆที่อยากเอามาแบ่งให้นะคะเดี๋ยวคราวหน้าถ้าเขาเชิญอีกนะก็จะมาอีกนะคะก็จะมาอีกมากันมาช่วยกันพูดเนาะมาช่วยกันแบ่งปันว่าเราจะเติบโตไปด้วยกันยังไงธุรกิจนี้รีบทำนะพี่มันเติบโตได้มันเติบโตได้เร็วมากๆเปิ้ลเองไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะเติบโตมาได้ถึงขนาดนี้มันเร็วมากๆดังนั้นถ้าพี่ช้าไป1วันคนที่มาทีหลังพี่อาจแซงพี่ได้นะ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับคนที่ตัดสินใจเป็น FD นะคะ พี่อย่าไปมองว่าเงินตั้ง 140,000 จะไปหาที่ไหนแต่พี่ให้คิดว่าเงิน 140,000 ที่พี่ลงทุนถ้าพี่ขายเดือนหนึ่งพี่ขายหมด2เดือนพี่ขายหมดเสร็จแล้วที่เหลือมันเป็นกำไรล้วนๆแล้วค่ะทุกปีทุกปีพี่ได้เอาไว้ เก็บไว้เป็นเงินไว้เป็น ทุนในการที่จะให้ลูกไว้ขอแต่งงานนะคะเอาไว้ให้ลูกบวชก็ได้นะเอาไปจ้างหมอทำขวัญก็ยังได้เลยนะอันนี้มันเป็นกำไรส่วนเพิ่มที่บริษัทตั้งใจมาให้ founder ทุกคนพี่ ไปเอาไปคว้ามันมาให้ได้หนูรอความสำเร็จของพวกพี่ทุกคนอยู่นะคะรักทุกคนนะคะรักทุกคนในห้องพีค 100% นี้มากๆเลยนะคะรักค่ะขอบคุณมากค่ะขอส่งไมค์ต่อให้กับ MC พี่แอนค่ะ
ว้าวว้าวว้าวนะคะกราบขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณแม่เปิ้ลนะคะแม่เปิ้ลปทุมพรวันนี้นะคะมาปล่อยพลังงานแบบเต็มๆให้เราเลยนะคะกด8กด9นะคะทุกคนนะคะกด8กด9นะคะกด8แทนคำขอบคุณนะคะกด9แทนเสียงปรบมือนะคะให้กับแม่เปิ้ลปทุมพรของเราหน่อยค่ะ8989มาเลยนะคะแล้วก็กดหัวใจนะคะหัวใจรัวๆนะคะให้กับแม่เปิ้ลของเราด้วยนะคะวันนี้แม่เปิ้ลมาให้ใจเราเต็มร้อยเลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะแล้วก็นะคะโอกาสหน้าจะได้เชิญแม่เปิ้ลมาอีกนะคะขอบพระคุณสำหรับวันนี้ที่มาแบ่งปันนะคะได้ความรู้ความบันเทิงนะคะแล้วก็นะคะได้พลังงานแบบสูงมากๆเลยนะคะเห็นไหมคะว่าทุกคนนะคะอยากเท่ากับแลก อยากเท่ากับแลกนะคะใครนะคะเราอยากสำเร็จเหมือนแม่เปิ้ลไหมคะอยากสำเร็จเหมือนแม่เปิ้ลไหมอยากไม่อยาก ถ้าอยากพิมพ์อยากมาแล้ว นะคะอยากพิมพ์อยากมาค่ะนะคะอยากสำเร็จเหมือนแม่เปิ้ลใช่ไหมคะวันนี้แม่เปิ้ลมาให้อะไรแล้วนะคะแอนจะไม่พูดซ้ำแล้วนะคะแอนจะไม่พูดซ้ำในสิ่งที่แม่เปิ้ลพูดนะคะเพราะแม่เปิ้ลพูดไปหมดทุกอย่าง นะต่อไปนี้นะคะจากนี้ไปนะคะเหลือแต่พวกเราที่จะลงมือทำค่ะนะคะลงมือทำค่ะทุกคนนะแม่เปิ้ลถามว่าอะไรนะคะวันนี้โพสต์ IG หรือยัง โพสต์ Facebook หรือยังเดินเพจหรือยังนะคะ TikTok เนี่ยลงหรือยังแพลตฟอร์มเนี่ยครบหรือยังนะคะถ้าเรายังทำไม่ครบนะคะกลับไปดูค่ะตัวเองว่าเราทำขาดอะไรไปนะคะเอาสิ่งนั้นนะคะมาเติมลงไปนะคะแล้ววันนี้นะคะอย่าลืมนะคะขอฝากไว้เนาะนะคะโปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่นของเรานี่โคตรว้าวเลยนะโปรโมชั่นนี่นะคะอะไรทราบไหมโปรโมชั่นเนี่ยนะคะโปรโมชั่นนี่นะคะคือนะคะ Founder นะคะ Boom DNEX นะคะ Founder Boom DNEX นะคะอย่าลืมเลยนะคะว่าโปรโมชั่นนี้นะคะต้อนรับปีใหม่นะคะสุดปังเลยนะคะสุดปังเลยนะคะโปรนี้นะคะหาไม่ได้อีกแล้ว นะคะหาไม่ได้อีกแล้วนะคะใครที่ยังไม่ได้ตัดสินใจรีบตัดสินใจ10 บาทตลอดไปมันไม่ใช่แค่ตลอดชีพนะ มันตลอดไปนะจ๊ะทุกคน ตายไปแล้วนี่นะคะลูกหลานยังรับมรดกต่อได้อีกนะคะสำหรับวันนี้เนาะนะคะเวลาก็ล่วงเลยมานะคะล่วงเลยมาแล้วนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะที่สละเวลากันเข้ามานะคะรับน้ำใหม่มาทดแทนน้ำเก่าของเราเนาะนะคะนกไม่มีขนคนไม่มีความรู้บินขึ้นที่สูงไม่ได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะเดินตามคนสำเร็จวันละนิดดีกว่านั่งใช้เวลาทั้งชีวิตคิดเองค่ะวันนี้แม่เปิ้ลนะคะมาปล่อยพลังงานปล่อยตะขาบตัวใหญ่มากๆแน่นๆมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคิดไม่ออกบอกไม่ถูกนะคะตามของแม่เปิ้ลเลยค่ะนะคะหน้า Facebook เมื่อกี้ส่งให้แล้วเนาะ Copy and Develop ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะกด Leave สีแดงออกจากการเทรนนิ่งได้เลยจ้าขอบคุณทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอท่านไปตรวจรายชื่อที่บ้านของผมครับ รายชื่อ ท่านที่อยู่หมู่6พื้นที่ที่อยู่หมู่6ท่านก็ต้องมาลงหมู่6นะครับ ถ้าพื้นที่อยู่หมู่1ท่านไม่ต้องมาลงหมู่1ครับ เพราะว่า ส่วนมากเขตพื้นที่ครับ แต่ส่วนท่านอยู่ พื้นที่ไหนท่านก็ไป ที่นั้นนะครับ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์อีกเรื่องหนึ่งนะครับ จะมีบุคคลพื้นที่ไปแจ้งได้รับแจ้งว่ามีการ ขโมยสายไฟครับขโมยสายไฟตอนกลางคืน ก็ขอแจ้งกับ เจ้าของสวนทุกท่านนะครับ ท่านที่เข้าไปสวนเขาเป็นร่มนี้ก็ไม่ดีนะครับ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับท่าน ก็เกิดจะไม่รับผิดชอบนะครับ ท่านที่ชอบหาปลาในค่ำคืนนะครับ โดยเฉพาะท่านหาปลาในค่ำคืนและเข้าไปสวน โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของนะครับ ก็ขอให้ท่านรับทราบไว้ว่าถ้าเกิด อะไรขึ้นกับท่าน ท่านก็จะเกิดจะไม่รับผิดชอบนะครับ เพราะท่าน